เออ <laughs> ดูสิเหลือใครเนี่ย
ไกล้ฉันทีไกล้ฉันทีนายไม่ควรอยู่ไกลที่ตรงนี้ทำไมนายมานี่ทำพวกเขาหายไปทิ้งฉันไว้ที่นี่ความคิดนายมันพังแล้วฉันจะมองนายฉันน่ะไม่หนีความรู้สึกนี้มันแปลกมากๆเลยรู้สึกคุณไกล้ฉันที่ทำไมในเลือกทางนี้ทำลายความหวังฉันที่จงจำในความทุกทีทางไหนคือทางให้นี่หวังว่าจะโชว์ทุกทีพอนายต้องแพ้ที่นี่หยุดเข้าไกล้ฉันที
แกรีบๆเรายอมแพ้ไปซะกระจงคุกเข่าขอร้องและอ้อนวอนเพื่อเมตตาทำไมถึงคิดว่าฉันจะ
ปล่อยในไปในโลกที่ทุกอย่างมันน่าผิดหวังแทบเจียนตายความรู้สึกทั้งหมดนี้มันฉันจะมอบให้และแค่ตาย
แล้วยอมเพลงให้ฉันฉันรู้ว่านายจะต้องไกลที่
ไม่แกไกล้ฉันทีไม่มีทางเลือกที่นี่วิ่งหนีความฝันเหล่านี้แกหยุดอ้อนวอนฉันทีไม่แกไม่หนีไปสิมาโชว์ความสุขให้ทีพอแกต้องตายที่นี่ขอร้องเขาไกลฉันที
ขอร้องให้ฉันจบเรื่องนี้ถึงแม้มันจะต้องสูญสิ้นทำไมแกถึงยังหนีแกไม่ควรรอดจากฉันสิ
คิดว่าฉันคงหนีจากนายไม่ได้อีกแล้วและฉันรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ในเรื่องทั้งหมดนี้ฉันอยากบอกว่าฉันเสียใจ